เจ็ดวิธีในการสร้างยอดวิวให้ในขณะที่เราลงคลิปนะคะ สวัสดีค่ะตาสิกาชุมชนออนไลน์สายมูวันนี้จะมาบอกเคล็ดลับ เจ็ด วิธี เจ็ด วิธีด้วยกันนะคะ ที่จะลงคลิปให้มีมีคนชมเยอะๆในการดูคลิปของเรานะคะ ข้อแรกเราก็จะต้องมีโปรไฟล์ที่เด่นคนเห็นปังนะคะ ก็คือเราจะต้องมีภาพจำสำหรับโปรไฟล์ของเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นรูปโปรไฟล์ต้องเป็นรูปที่แบบเห็นตัวตนชัดเจนนะคะ ชื่อช่องที่สื่อถึงตัวตนของคุณได้ชัดเจนเป็นชื่อช่องที่จำง่ายๆนะคะ แล้วก็คำอธิบายของช่องจะต้องชัดเจนนะคะ อาจจะมีความแปลกอยู่ในในในความสงวนว่าเข้ามาชื่อนี้แล้วเอ๊ะชื่อนี้คืออะไรเงี้ยมีคำถามในในนั้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีภาพจำให้คนจำด้วยว่าโปรไฟล์ของเราเป็นไงเด่นกว่าเขายังไงเนี่ยค่ะ อันที่สองคอนเทนต์จะต้องน่าติดตามนะคะคอนเทนต์น่าติดตามคอนเทนต์เน้นแชร์อะไรประมาณนี้ค่ะ ตั้งชื่อพาดหัวให้มันแบบน่าสนใจนะคะ ฟังแล้วอ่านแล้วมีความรู้สึกว่าอยากค้นหาอยากติดตามต่ออะไรเงี้ย อันที่สามก็คือเวลาลงคลิปก็ให้ลงให้สม่ำเสมอ หรือเวลาไลฟ์ก็ไลฟ์ให้สม่ำเสมอนะคะ พยายามแบบลงคลิปเวลาเดียวกัน เพื่อที่จะให้คนจำได้แล้วก็ลงต่อเนื่องทุกวันนะคะวันละหนึ่งถึงสามคลิป เอ ไอ จะได้จำได้แล้วก็นำส่งได้นะคะ แล้วเวลาโพสต์คลิปนะต้องโพสต์ในเวลาที่เหมาะสม ในเวลาที่ช่วงที่ เอ ไอ เขาดันฟีดให้นะคะ ถ้าอยากเป็นวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยฟีดจะดันในช่วงหกโมงเช้าถึงสองโมงเช้าแล้วก็อีกทีก็เป็นเวลาเที่ยงถึงสี่โมงเย็นแต่เวลาที่ไม่แล้วฟีดจะไม่ดันก็คือช่วงไม่ ช่วงที่ เลยสี่ทุ่มไปแล้วค่ะ ถ้าจะลงคลิปให้ลงตอนสี่ทุ่มนะคะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็คงสิบโมงเช้าถึงเที่ยงประมาณสิบโมงเช้าถึงเที่ยงนี่แหละ แล้วก็หลังหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ก็จะช่วยดันฟีดนี้นะคะ ส่วนคลิปที่เป็นไวรัลนะคะ ข้อห้านี่พยายามลงคลิปที่เป็นไวรัลคลิปตามกระแสเทรนด์ใหม่ๆเอฟเฟกต์ใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่แฮชแท็กให้มันตรงกับชื่อช่องด้วยนะคะ แล้วเวลามี challenge อะไรของของที่พี่ TikTok จัดกิจกรรมก็พยายามไปให้ตรงกับ challenge นะคะ ไปไปตามที่เขาแนะนำมาเนี่ยมีอะไรที่ร่วมกิจกรรมร่วมกิจกรรมให้หมดเลยนะคะ ส่วนข้อที่หกก็คือแชร์ไปตามแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ แพลตฟอร์มอะไรก็ได้นะคะ ถ้าอัดคลิปอ่ะอัดคลิปถ้าเป็นคลิปสั้นๆ ก็อาจจะไปลงในในในช่องแพลตฟอร์มสีฟ้าได้หรือสีสีชมพูได้เลยประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กที่ตรงเพื่อจะได้นำส่งได้นะคะ แล้วข้อสุดท้ายนะคะ เวลาลงคลิปอย่าลืมอย่าทำผิดกฎชุมชนนะคะ เพราะว่าถ้าทำผิดกฎชุมชนเนี่ยก็จะโดนลดค่าการมองเห็นเผลอๆคลิปนั้นอาจจะเป็นคลิปที่ไม่มีคุณภาพนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดคอมเมนต์นะคะ กด repost แล้วก็ตั้งเป็นรายการโปรดได้ค่ะ